ไป อาบน้ำแล้วค่ะ คิ้วได้ส่วนอยู่แล้วค่ะ นิดหนึ่ง เสริมความเข้ม เขาบอกว่าคิ้วคือประตูแห่งหัวใจ นะคะ แค่นี้ก็พอละ พอละ การแต่งหน้าสามขั้นตอน ง่ายมาก แล้วก็นี้เลยค่ะ ถ้าไม่ได้แต่งตาขี้เกียจ เพราะแต่งตาไปมันก็มองไม่เห็นอยู่ดี ใส่แว่นก็ปิด ก็มองไม่เห็น นอกจากว่าเวลาจะทำคลิปนะคะ เราก็มาแต่งตา ก็แต่งก็สีอ่อนๆวางข้างหน้า สีเข้มวางด้านท้าย เอ๊ะ หรือจะแต่งให้ดูดี แต่งให้ดู ก็ได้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  แต่งให้ดูก็ได้นะคะ นี่นะคะ เบื้องต้นง่ายๆเลย เราก็ใช้สีอ่อนนะคะ วางแต่หัวตา อ่ะ นี่ค่ะ ก็สีเข้ม มันก็เหลือแล้วก็ไฮไลท์ ไฮไลท์ให้มันกลืน ตรงว่าตรงนี้เราก็จะเพิ่มความคมนิดหนึ่งนะคะ ด้วยสีนี้ค่ะ แต่จริงๆแล้วมันมีมากกว่านี้อีก คือมันก็ต้องมีนะคะ ปัดมาสคาร่า ปัดแก้ม ปัดคิ้ว แต่ว่า <laughs> อุปกรณ์ที่มีอยู่มันมีแค่นี้ง่ายๆค่ะ ขอให้มีตรงนี้ก็พอแล้วนะคะ ไม่รู้สวยไม่สวยช่างมันนะคะ เพราะว่าพื้นผิวมันสวยอยู่แล้วค่ะ ยังไงก็ได้ อันนี้แหละค่ะ ขั้นตอนสำคัญเลยค่ะ จะทำให้ทุกอย่างนี่ดูสวยขึ้น เห็นไหมคะ ทาแป้งอะไร เป็นลิปสติกน้ำ จับปากดีมากเลยนะ กินก็ไม่หลุด เสร็จค่ะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ นะคะ <laughs> แต่ก็จะเสริมนิดนึงนะคะ แต่ว่าเราแต่งเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ตรงนี้ค่ะ ง่ายๆ สไตล์เจ๊เกียว วันนี้มาแต่งหน้าให้ดูนะคะ เคลิ้มใจมากเลยมาแต่งหน้าตอนหน้าร้อน โอ้แม่เจ้า เดี๋ยวก็ต้องไปล้างแหละค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะในการรับชมค่ะ เอาไว้คราวหน้านะคะ ถ้ามีเทคนิคการแต่งหน้าใหม่ๆนะคะ จะ มานำเสนอ แต่ว่าเอาเทคนิคการดูแลผิวพรรณดีกว่าเนาะ นวดหน้านะ แล้วก็ มาร์ค แม่เจ้า